อย่าเสียเวลาชีวิต คิดถึงคนที่ไม่ได้คิดถึงคุณ คนบางคนนะคะ ชอบไปนึกถึงคนนั้นคนนี้ ว่าตอนนี้เขาทำอะไรเขาเป็นยังไง ชีวิตเขายังไง อะไรอย่างเงี้ย คุณไม่ต้องไปนึกถึงเขา เอาเวลาที่คุณนึกถึงเขาเนี่ย มาคิดเรื่องของตัวเอง พัฒนาตัวเอง ทำยังไงชีวิตคุณจะดีขึ้น คนบางคนที่แต้มเคยโพสต์ไปนะชอบบอกว่าอย่าเสียเวลาชีวิต นึกถึงคนที่ไม่ได้คิดถึงเรา หมายถึงคิดถึงแฟนไม่ใช่นะคะ แต่หมายถึงว่าคุณไม่ต้องไปคิดถึงคนอื่น ว่าคนอื่นเขาจะคิดถึงคุณยังไงคนอื่นเขาจะพูดถึงคุณยังไง คุณไม่ต้องไปนึกถึงเขา เพราะจริงๆแล้วอ่ะเขาไม่ได้นึกถึงคุณนะ แต่จริงๆแล้วอ่ะเขาเพียงแค่พูดถึงแค่ไม่เกิน5นาที เขาก็ลืมแล้ว แต่คุณต่างหากที่มัวแต่ไปนึกถึงเขาว่าเขาจะพูดถึงคุณยังไง เขาจะคิดกับคุณยังไง คุณอย่าเสียเวลาชีวิตตรงนั้นกับคนที่เขาไม่ได้คิดถึงคุณ เปลี่ยนความคิดใหม่ค่ะ นึกถึงเรื่องที่ทำให้ตัวเองก้าวหน้า นึกถึงเรื่องที่จะทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะคะ ถ้าเกิดว่าคลิปนี้ดี ชอบ แชร์ให้กับคนที่คุณรัก เราจะเป็นกำลังใจให้กันเสมอ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย ไป